พ่อแม่ครูจารย์มั่น กราบวันร้อยหนมาวันละพันหน เขาก็อบอุ่นตลอดเวลา แต่ชื่อมันไม่แปลนะ คือจิตใจเราก็หมดเลยถ้ามันตื่นซื่อ ยิงมันก็ไม่ไปเสียใจนะถ้ามันอยู่ปั๊บมันปั๊บเลยปั๊บเลยอย่างพ่อแม่ครูจารย์มั่นอยู่ตลอดเลย อำนาจ ทางธรรมของการที่มีต่อ เรานะ หลวงปู่มั่น ทำมี พระคุณล้นเหลือกับเรา การแนะนำสั่งสอนก็สุดขีด แล้วการเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็สุดขีดเหมือนกัน เราพอใจ ในการปฏิบัติต่อท่าน เราทำด้วยความพอใจสุดกำลังเรา เพราะฉะนั้นจึงไม่มีพระเณรองค์ใดเข้าไปเกี่ยวข้องได้อยู่นอกมุ้งหมดเลย แต่อยู่ในมุ้งแต่เราองค์เดียว เราก็ไม่ได้บอกให้พระเณรออก ไม่ให้เข้ามาไม่มี พระเณรท่านก็ไม่เข้าเองเพราะท่านเห็นความหวั่นไหวของเรา มีต่อท่านขนาดไหนใช่ไหมล่ะเวลาท่านเจ็บไข้ได้ป่วยหนักเท่าไหร่เท่าไหร่เรากับท่านเป็นยังไงเวลาปฏิบัติต่อกันพระท่านก็เห็นอยู่ทั้งวัด เพราะฉะนั้นไม่มีจึงไม่มีองค์ใดที่จะกล้าเข้าไปแทน ทำงานแทนทำงานต่อท่านหลวงปู่มั่นแทนเราไม่มี ท่านเองท่านก็ไม่เคยได้สั่งเสียผู้ใด หรือว่าให้ใครมาเปลี่ยนตัวบ้างเพราะเวลาหนักๆกลางคืนนี้ วัณโรคไม่ใช่เล่นนะ คือเวลามันหนักวัณโรคมันไออ่ะ วัณโรคไอเราก็ไม่นอนทั้งคืนนะท่านไม่นอน คือเวลาเย็นมากมันไอมากแล้วพอกลางวันมาสงบนะ พอกลางคืนไอ เราก็อยู่อย่างนั้นตลอด อยู่ด้วยความพอใจ คือเราชีวิตมอบแล้ว ชีวิตของเราไม่มีความหมายยิ่งกว่าคุณที่ท่านมีต่อเรา ท่านมีคุณมาก หลวงปู่มั่นนะ เป็นอย่างนั้น อันนี้เราก็มากราบจากนี้เราก็กลับแหละ กลับอุดร กลับวัดป่าบ้านตาด ไม่มีอะไรละแล้วก็กลับ เอา อะไรละเอา จะให้ศีลให้พรแล้วกลับ ให้พร จะให้พรแล้วจะกลับ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคีปเมวัสมิจตุ สัพเพปุเรตุสังกปา จันโทวนะระโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพ พีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจัง วุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏานติ อายุวันโนสุขังภาลัง ละนี่ไปละเราก็ไปละ ไปละมาเรื่อยแล้วเรา ก็เหมือนมาหาพ่อเราแหละ